เปิดให้ดูก่อนใคร ป๊อกมากี้ พาชมบ้านหลังใหม่ อลังการมากๆเลยค่ะ เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักมากๆเลย แถมยังเป็นขวัญใจของพี่ๆหลายๆคนเลยนะคะสำหรับครอบครัวของนางเอกสาว มาร์กี้ ราศรีบาเล็นชิเอก้า จิราธิวัฒน์กับสามีหนุ่มป๊อก ภัสสกรณ์ จิราธิวัฒน์ค่ะ และเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าทั้งสองคนได้มีโซ่ทองคล้องใจสุดน่ารักมากๆเลย อย่างน้องแฝดมีก้ากับมีย่าค่ะ และล่าสุดนะคะใน Channel YouTube ป๊อกกี้ on the run อี พี ห้าสิบแปด ค่ะ ทั้งคู่นะคะก็ได้พาแฟนคลับไปดูผังบ้านใหม่ที่จำลองเหมือนจริงเลย ทุกซอกทุกมุมบ้านหลังแรกของครอบครัวค่ะ ที่เริ่มสร้างแล้วนะคะ และก็ต้องบอกเลยนะคะว่าอลังการทุกซอกทุกมุมอย่างแน่นอนเลยค่ะ ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะ รอบๆบ้านจะเป็นบ้านของคุณปู่ที่มาอยู่ในบริเวณพื้นที่เดียวกันอีกด้วยค่ะ แต่จะอลังการงานสร้างสักแค่ไหนมาชมกันเลยค่ะ
ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ